สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาดูวิธีการแก้สมการในระดับประถมนะครับ แต่ว่าเป็นสมการแบบยากนะครับ เราจะมาดูว่าลักษณะสมการแบบนี้เราจะแก้ได้ยังไงนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับ ในสมการข้อนี้มีจำนวนคละด้วย อันดับแรกเลยเราก็จะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม ส่วนด้วย สอง บวกด้วย ห้า เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง ส่วนด้วย สาม เท่ากับการทำเป็นเศษเกินนะครับ ก็คือเอา หก คูณ สอง หก คูณ สอง เป็น สิบสอง แล้วบวก ห้า ก็จะได้เป็น สิบเจ็ด ส่วน หก นะครับ การแก้สมการที่เป็นเศษส่วนแบบนี้นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือให้ให้เราเอาตัวส่วนไปหาคอรนอ เอาตัวส่วนไปหาคอรนอนะครับ คอรนอของตัวส่วน คอรนอของ สอง สาม และ หก ก็คืออะไรครับ ก็คือ หก นั่นเอง เมื่อเรารู้แล้วว่า หก คือคอรนอนะครับ ให้เอาคอรนอตัวนั้นคูณทุกตัว เอาคอรนอตัวนั้นคูณทุกตัวนะครับ ก็คือครูจะเอา หก คูณนะครับ หก คูณ และ หก คูณ ฝั่งขวานี้ด้วยนะครับ เมื่อเราเอาคอรนอคูณนะครับ คอรนอมันจะไปตัดกับตัวที่มีส่วนอยู่นะครับ หก ตัดกับ สอง ตัวนี้ก็จะเหลือเลข สาม หก ตัดกับ สาม เหลือเลข สอง และ หก ตัดกับ หก นะครับ เราจะได้ว่า สาม วงเล็บ สอง เอ็กซ์ บวก สาม บวกด้วย สอง วงเล็บ ห้า เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง เท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นเลข สาม อยู่หน้าวงเล็บนี้ก็คือเราต้องคูณกระจายเข้าไปนะครับ คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ เราจะได้ว่า หก เอ็กซ์ บวก เก้า บวกด้วย สอง คูณ ห้า เอ็กซ์ เป็น สิบ เอ็กซ์ สอง คูณลบ หนึ่ง เป็นลบ สอง นะครับ เท่ากับ สิบเจ็ด นักเรียนสังเกตนะครับว่า หก เอ็กซ์ เราสามารถบวกกับ สิบ เอ็กซ์ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ หก เอ็กซ์ บวก สิบ เอ็กซ์ ก็เป็น สิบหก เอ็กซ์ ส่วน เก้า เราก็เอาลบ สอง ก่อน เก้า ลบ สอง ก็เหลือ เจ็ด เหลือบวก เจ็ด นะครับ เท่ากับ สิบเจ็ด แค่นี้สมการเราก็ง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับ บวก เจ็ด ย้ายไปลบนะครับ บวกตรงข้ามกับลบ สิบหก เอ็กซ์ เท่ากับเอา สิบเจ็ด ลบ เจ็ด ในใจเลยนะครับ เหลือ สิบ ดังนั้น x เท่าไหร่ครับ สิบหก คูณ x อยู่ย้าย สิบหก ไปหารได้ สิบ ส่วน สิบหก ตัดทอนนะครับ ใช้ สอง ตัดเราจะได้ ห้า ส่วน แปด เอา สอง ตัดนะครับ ได้ ห้า ส่วน แปด แต่ว่าโจทย์ข้อนี้ถาม แปด เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเอา แปด คูณกับ x อีกทีหนึ่ง เราจะได้ว่า ห้า ส่วน แปด คูณกับ แปด แปด ตัดตัดกับ แปด นะครับ ได้คำตอบข้อนี้คือ ห้า ครับ